ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Vespa s หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เป็นเครื่องรุ่นใหม่ iget นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นรถมือแรกนะครับ สีสวยเดิมๆนะครับ ยังไม่เคยล้มหรือชนนะครับ จะมีรอยตามการใช้งานนะครับ เป็นล้อลายใหม่นะครับตัวนี้ มียางรองพื้นให้นะครับ กุญแจดอก master นะครับ มีหนึ่งดอกสามารถปั๊มดอกสำรองให้ได้นะครับ จะมีตรงนี้นะครับ มาร์กน็อตครบนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ยางเดิมนะครับ ตรงรุ่นตรงปีนะครับ เครื่องสวยสะอาดฮะ ก็จะมีตรงนี้หน่อยหนึ่งฮะ ไม่บุบนะครับ เลขไมล์ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลนะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาด ถ้าสนใจก็ลองเข้ามาลองขับดูได้ครับ ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่มีมีบริการจัดส่งให้นะครับผมครับ